สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาเข้ามาในสวนนะคะ มาแล้วจ้า โอ้ย มาเจอเห็ดจ้ะทุกคน มาเจอเห็ดค่ะ ฝนตกใส่ เห็ดละโงกบ่นี่ ดูจ้ะทุกคนโดนฝนตกใส่ เห็ดนะคะ ไข่ก็มีจ้ะ ไข่ของเห็ดจ้ะทุกคน ไข่ของเพิ่นจ้ะพี่น้อง เห็ดป่าจ้า ดอกนี้ก็โดนฝน ดอกนี้ก็โดนฝน เป็นเห็ดละโงกป่ะจ้ะทุกคนพี่น้อง เนี่ย ถืกฝนเลยจ้ะ อยู่ใต้โคนต้นไม้นี่จ้ะ อยู่ใต้โคนต้นไม้นี่นะคะ เป็นเห็ด เห็ดป่าจ้า ไม่รู้ใช่เห็ดละโงกหรือเปล่า ยายทิพย์เห็นยายทิพย์เลยถ่ายมาฝากทุกคนจ้ะ โอ้ย ทำไมหมานแต่เช้าอย่างนี้ โชคแต่เช้าอย่างนี้เนาะ มาเจอเห็ด นุ่นไข่ของเขา อันนี้ดอกนี่โดนเปียกเลยจ้า เดี๋ยวเราไปหาต่อกันทางนู้นค่ะทุกคน ฝนตกปล่อยๆ สวัสดีจ้า